XD ว้าวอย่ามึงก็เถิบมึงก็เถิบ XD เดินมาถ้ามึงหนีก็ตะเลิดก็ตะเลิดอะนาทีนี้กูจะเกิดถ้ามึงหนีเปล่าว่ามึงที่ตัวมีระเบิด Let's get it ถ้าเกิดมาเล่นกับกูมึงคงจะ
ไม่แข็งอะ
เพราะปืนก่ำทำอะไรไม่ได้จริงๆพี่ในไฟ
ไม่แต่แค่บวกสองแม่งก็รู้มือแล้วนะ
ใช่บวกสองมันไกลอยู่นะ
ตีไม่ติดอะดิ
เนี่ยยังติด1อยู่เลยบวก2ยังไม่ติดเลยหมดไป20เนี่ย
ตอนนี้บวก2ขึ้นไปมี
สองยากอยู่นะสองยากอยู่นะ
ใช่ใช่พี่23ทีละ
อันนี้ซอบอกอะไรแล้วอ่ะ
บวกสามบวกสาม
ผมเห็นเป็นสีฟ้าวะ
มันบั๊ก เดี๋ยวคุยกันหลังบ้านอยู่เนี่ยว่าให้แก้เนี่ยกูสั่งบีบแก้ไปหลายรอบแล้วนะทำไมเขาไม่แก้ให้กูวะ
แก้อะไรวะ
ปืนเนี่ย บีบ
บอกเอาบีบให้เขาแบบ
ไม่สำคัญ
ง่ายขึ้นได้ไหม
ไม่บีบไปหลายรอบจัดแล้วนั่งคุยหลังบ้าน
ตีง่ายขึ้นมันก็เฟ้อดิ มันต้องแบบนี้แหละ
เชี่ยบอกให้ปรับเลทให้ตอนกูตีแม่งไม่เห็นทำเลยวะ
สวยสวยน้องสวยล่ำไปล่ำนายกไป
เว้ยตอนกูไปตีนายกยินหน้าโต๊ะไอ้สัตว์ เชี่ยแม่งปรับเลทกูปะเนี่ย
เห็นมีนายกก็พี่ตีขึ้นบวก3ไป300ทีอ่ะคนนึงอ่ะ
พี่ตอนในตัวผมยังมี EMP อยู่
บวก3กี่ทีนะ
300ที
โอ้แล้วไปกู18ที
นายกไปยืนตีผู้หญิงอ่ะ
เขาลองเลทเปล่า
น่าจะใช่พี่300ทีอ่ะ
ไม่ถ้าเขาตีถึงไป300เขาไม่คิดหรอว่าเป็นคนอื่นจะขึ้นยังไงวะ
ใช้แร่อันดา300 เมตรอ่ะคิดง่ายๆอ่ะ
ทีก็ได้พี่ไอโอ๊ตโนซอฟมันยังบวก3 5ทีเอง
เออใช่อยู่ที่ดวงว่ะ
แต่บวก2ที่สังเกตหนัก
เฮ้ยไม่มีคนเลยเหรอวะอ๋ออยู่หลังท่อเหรอ
พี่ยังไม่หนักเหรอพี่
ผมพี่หลังท่อเต็มบบอ่ะ
โอ้โห อีกแก๊งเดียววะ เอ๊ะท่อฝั่งซ้ายนี่แก๊งอะไรมีปะ
พี่เอ็มเจมานี่พี่เอ็มเจ
มีพี่มีเฮกเตอร์
ใช่เหรอวะ ขอบคุณซุปจากคุณอุกามาด้วยครับผมขอบคุณครับ
วัดมันไม่ยากพี่แต่มันตีติดยาก
เขาเหมือนจะมีแค่เฮกเตอร์นะฝั่งข้างหน้า
ส่วนใหญ่ก็ต้อง 100M บวก
อีกแก๊งหนึ่งอีกแก๊งหนึ่งเขาแก๊งอะไรนะที่มาบ่อยๆอ่ะ
ออฟไลน์พี่ออฟไลน์
บวกหนึ่งกูก็ยิง
ไม่เห็น
30 ล้านแล้วเนี่ย
หลังนู่นหลังนู่นหลังนู่นเลย
ดวงล้วนๆเลยพี่
เนี่ยพี่เห็นแฟชั่นไหมพี่ซอ ฝั่งนู่นอ่ะเห็นแฟชั่นไหม
อันนั้นเฮกเตอร์
น้องเฮเตอร์ไม่ใช่ออฟไลน์
เอาเราออฟไลน์ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
จะไปเป็นตำรวจละ สมซอยซอยยิกยิกกันรู้จักปะ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อในนี้นะ
เปลี่ยนชื่อมันชื่ออะไรเบ
ซอเพื่อนพี่มันบอกอยากเดิมพันกับซออะถ้าซอแพ้ต้องรับเข้าแกง
เอ็ดหอมจอมซน
ใครวะ
ต้องถามไอ้แสนนี่
เอามาวัดว่ะ
ใครวะ
เมน
แพ้จบโลอาวุธหาย
อันนี้ซอเมนมีดผู้สูงอายุพี่เจอาร์เลย
อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ลองได้นะ
ใครวะ
พี่เบอร์ลินเหรอ
เอามาลองดิ
ไม่ใช่เบอร์ลิน
ไม่กลัวครับมือมีดตอนนี้ผมไม่กลัวใครทั้งนั้น
ดีเซลอะ
ออฟไลน์เขาไม่เล่นมั้ง
แกกระดูกร้าวอ่ะ
ดีนะผมเติมเบน
วันเลยวันเลยวันเลยเนี่ย1-1เลยวันไฟเลย แล้ว2 ทุ่มเล่นธนาคารใหญ่กันด้วยนะอย่าลืมนะ
มีของใช่ไหม
มีของครับมีของมีของมีของ
ไม่มีใครมาตีมั้งกูว่า
ไปต้าไปต้าไปต้า
ประเทศแม่
จำพาวเดอร์
พี่
จำพาวเดอร์ให้พี่ซอ
อะไรเพื่อน
จำพาวเดอร์
เบต้าใครเป็นคนชุบได้เคนวะ
ใครเรียกกูวะ
ใต้ไหนวะ
ไม่รู้
เออรู้แล้วเมื่อวานเราแพ้อะไรเราไม่มีคน call fight อย่างคุณไซมอน
เฮ้ยไซมอนมาแล้วเหรอ
ตี7 ที
ได้ยินครับได้ยินว่าไงครับ
23แล้วยังไม่ติด
วันนี้ซ้อม3 ทุ่มเนาะ
จะเอาวันนี้สะดวกซ้อมเหรอ
พี่วินบอกไซมอนแก่
ขอเต็มบบ
ไม่เราไซมอนคอได้เหรอ
คือ
ได้
ได้เหรอแต่ไม่คนละตัวว่าหรือไม่ตัวเดียวกันอะ
มันอยู่ไกลมันอยู่ไกล
อ๋อไอ้เหี้ยสบายกูละไอ้เดี๋ยวซ้อมเลยเนี่ยซ้อมเลยเอ็กดีเลยตามสิกูไอ้ดีตามสิกูมาต้องอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยนะ
เอ้ยเมื่อวานผมหลุด XD ไปด้วยอ่ะ
อาเซียใช่ไหม
ไอ้โจ้
กาเซียนวันนี้จะซาเวีย
เอ็กดีมึงไหวเอ็กดีมึงไหวเกรงใจเขาไง
กูคอแต่ XD อย่างเดียว
เอ้ยพี่กระหล่ำกูหายไปไหนอีกแล้ววะ
เขา
อ๋อน่าจะ
ตีปากหลามแดงตีปากหลามแดงอยู่
เปลี่ยนแท็กอีกแล้วเหรอไม่เปลี่ยนแท็กอีกแล้ว
ตีปากหลาม
แดง
วัยรุ่นปากหลาม
ไม่เดี๋ยวเขา in love อยู่พี่กระลำอ่ะ
336ใช่ไหม
วัยรุ่นแว้นอ่ะ
ส่งแก๊ง
เปลี่ยนแท็กไปวัยรุ่นแว้น
ตัวเองไม่ต่างเลยอ่ะ
แกไม่มา airdrop เหรอวะ
เฮียอุ้มสาวทั้งวันนั่งกับสาวทั้งวัน
พี่เกมไม่เอาอะไรแล้วตอนเนี้ย
กูยังเป็นพีดี
airdrop มันไม่ถึง10 นาทีเอง
ไม่แว้นนะพวกพี่สาวอ่ะไม่แว้นนะพวกพี่สาวในประเทศเรา
โอ้หล่ำรู้เรื่องไหมเนี่ยหล่ำ
สาวมึงลองไปคุยกับไอ้แจ็คดิสาวมึงอ่ะมึงลองไปคุยกับไอ้แจ็ค
พี่แจ็คชอบ
ชอบดิกูก็ชอบไอ้สัตว์เรามันเลย
ทุกที
เพื่อนรักอ่ะ
พี่เล่นทีมสอยดาวหน่อยพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไง
พี่เดอร์ยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ส่งให้พี่ใช่ไหม
ไอ้เลนสอยดาวมึงกากไปแล้วเขาขับไม่ได้เดี๋ยวนี้
เขา
แป๊บนึงมองจากสายตาเปล่าขาดพี่กระหล่ำขาดพี่แจ็คขาดใครอีก
ที่เหมืองก็ไม่เจอแล้วเดี๋ยวนี้
ขาด
ที่เหมืองเจอเหี้ยกูอยู่เหมืองนะ
ลีซอ
ขาดใครเอาดี
งั้นเดี๋ยวผมค่อยส่งทีเดียวนะพี่เดอร์
ๆเช็คชื่อนะเช็คชื่อนะเช็คชื่อนะ
น่าจะขาด2 คนปะ
โอเคพี่
จากสายตาดีเด่นอ่ะ เออขาด2 คนมั้งพี่ซอ
ไอ้เหี้ยถ้านับตามหลักความเป็นจริงอะพี่กระหล่ำแกควรติดแดงแล้วนะพูดตรงเพราะแกหายบ่อยมาก
เหมือนเออเขามาทรมานอะไอ้ซอ
ใช่ใช่ใช่เหมือนครับผมเหมือนผมบังคับเขามาเหมือนใจเขาไม่ได้อยู่นี่อ่ะพูดตรงๆอ่ะ
ที่เข้ามาเพราะว่าน้องให้มาเล่น
เลยเองก็ถามเลย
เออลองคุยดูอีกทีนึง
ฮัลโหล
ว่า
ขอเบอร์โอ๊ตหน่อยดิ
เบอร์โอ๊ตเบอร์อะไรวะ
เบอร์ใครนะพี่
เอ้ยกำลังเอาหาเอาให้หน่อยดิ
ครับ
ไม่โอจะเข้าแก๊งเหรอ
1622พี่81622
แสนซวยโลเปส
พี่วินหายใช่ปะ
อยู่
มาปะ
พี่วินอยู่
ไหนวะ
เฮียโอ๊ตไม่เข้าเมืองเหรอเวลาเนี่ย
เนี่ย ผ้าปิดปากเลย
สุรเชษฐ์เขาเปลี่ยนนามสกุลทำไมวะ
พี่วินผมอยู่ตลอด
ถึงเขาจะบ้าสาวไปก็ตามเขาก็บางทีก็อยู่บางทีก็ไม่อยู่เป็นเรื่องปกติ
โอเคเขายัง
อยู่ตลอดกูอยู่ตลอด
ไม่มี
ขาดแค่ตีหนึ่งเมื่อวานครับ
เขาเล่นนะ
ไม่มี
เขาเล่นนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ขอลั่นลั่นนะไซมอนขอลั่นลั่นไหนดีตามเสียงกูมานะ
ไอ้กรัน
ปีชูมิจู
ขอ AED สักสองอันขอ AED สักสองอัน
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
สองอัน1328
ไอเดอร์พี่เอ็ม
แบ่ง AED ไซมอนหน่อยแบ่ง AED ไซมอนหน่อยแบ่ง AED ไซมอนหน่อย
ใช่แล้ว
ไม่มีเยอะไม่เยอะ
AD 5เกาะ5ตัว
เมื่อกี้เสียให้เกาะ
XD กูตายกูตาย
ธนาคาร
ไอ้เบสใครไม่มีของมานี่ใครไม่มี
แล้ว ธนาคารไม่ได้ตีไม่ใช่เหรอพี่
ขอหน่อยขอหน่อย
ตีพี่ไปตีลูก
ไซมอนอะไรพี่
ต่อเลย
เอาเพนสักสามอัน
ลงมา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 40วิ40วิลงมา
เพนสองอันไอดี
40วิ40วิ
1328 1328
พอใช่ไหมพอใช่ไหม
เออผมจะตรงไหนละ
XD มาเล่นตรงเสียงกูน่ะเอามาจากนั้น
มึงฟังเสียงไซมอนเป็นหลักนะ ถ้าไซมอนเรียกมึงไปตรงไหนคือมึงเล่นตรงนั้นนะ
แต่ไอ้เฮียเรียกมาไม่เข้ามาหมดเลยเว้ยเขาปล่อยหมดละ
ใช่มึงต้องอย่างนั้นอ่ะมึงต้องทิ้งทุกอย่าง
ไอ้เหี้ยไม่
มึงฟังแค่เสียงไซมอนแล้วมึงเว็บตามก็พอโอเคป่ะ
ไม่เขาไฟไม่ตัดเขารีบชุบเลยอ่ะไอ้เหี้ย
AED AED
คือต้องเอาตัวคอไฟกลับมา
AED หน่อย
เอา AED ไม่
1328 AED หน่อย A หน่อย
แต่ซ้อมกับการเซียนเมื่อวานนี้ไม่รู้กูจะปิดยังไง ปิดตัว
ไม่ต้องดันไปนะไม่ต้องดันไปนะเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางนะเล่นตรงกลางนะตรงกลางตรงกลางพอ
เธอไม่ชอบดูตูน
บูทบูทบูท
เลยเลยตรงกลาง
สวยสวย
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยนะไอ้ดีชุบเพื่อนด้วยนะไอ้ดีดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนเยอะดูเพื่อนเยอะ
ชิวแล้วโอ้ยเฮีย <laughs> เกือบไปแล้วไอ้สัตว์
เอาปืนหน่อยมาปืนหน่อยฮิกเตอร์มาปืนหน่อย
ถูกไป ซ้ำไปซ้ำไป
เกิด
ซ้ำไปซ้ำไป ไหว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 ชุบดิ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 สองคนสองคนชุบไปชุบไปหน่อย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 เดี๋ยวกูเล่นให้เดี๋ยวกูเล่นให้ชุบไปเดี๋ยวกูเล่นให้
กำเนิดตรงกลางไอ้
ไม้ออกดีไม้ออก
กำเนิดตรงกลาง
ตาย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 
กันหน่อย
มาเล่นกลางมาเล่นกลางตายตายอีก
กดเอ็กซ์เปลี่ยน
บูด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 ไป เล่นได้กูเล่นได้
คิดตื่นมาเล่นมีดคิดตื่นมาเล่นมีด
เตอร์อยู่เพื่อนเองเตอร์เตอร์
พี่ดูชุบไปพี่ดูชุบไป โฟกัสพี่ดูชุบ
สวย
มาหน่อยนะยัดหน่อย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 
คุยกัน
เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ของมีครบของมีครบ
ยืนยืนยืนยังไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะฟังเสียงกูไม่ต้องเยอะ
เปลี่ยนมีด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 ยัดไปยัดไป
เอาพี่สิงห์หน่อยเอาพี่สิงห์ตาย
ตายสวย
ยัดไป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 
ของ
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะอย่ามืออย่ามือดิอย่ามือดิอย่ามือดิอย่าเดินอยู่เฉย
ยัดไปเลยยัดไปเลย
ยัดไป
สวยสวยไอเดมอย่าแย่งกันเล่น
เจ็บแล้ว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 
บูดดิบูดดิตัวเดียวตัวเดียวค่อยเล่น พี่ได้เก็บเลยพี่ได้เก็บเลยพี่ได้เก็บเลย
กูเคมงานตอนจบไง
เชี่ยปืนพงสามแม่งแบบ เห็นผลจัดเลยไฟอ่ะ
บูบาบี
ยิงโคตรไกลอ่ะ นี่ขนาดผมคนเดียวนะนี่พี่แจ็คไม่มานะ ไซมอนได้ไปแข่งด้วยไหมซอไปครับไปครับพี่ไป ผมใส่ไว้อยู่แล้วตัวคอไฟอะต้องมี เสียดายไซมอนเมื่อวานไม่มาจะได้คอแข่งกับไอเคนจิ เดี๋ยววันนี้ลองดู แต่ซาเวียแม่งซาเวียเขาแข่งอยู่แล้วแข่งโป๊กอยู่แล้วอะ เราต้องเจอของแข็งๆอย่างนี้แหละเว้ย
เตอร์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณอ้าว
เชื่อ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 วันนี้ แถวเลยตามบ้านเลย เอาไว้หน่อยนะอย่าเพิ่งคุยกันนะจัดแถวกันจะได้รีบเชื่อรีบไป วันนี้ขาดใครครับ
ไม่ขาด
ครบพี่
วันนี้ขาดใคร
ขาดหุ่น
คุณไปไหนอ่ะคุณได้ลาไหม
มามานี่ดิ
แต่ขาดก็ขาดแต่คนเดิมๆจริงๆนะมันก็มีอยู่แค่นี้สองสามคนอะ ไม่หุ่นก็พี่กระหล่ำไม่ก็พี่แจ็คอยู่แค่นี้จริง อ่ะบ้านนี้ขาดใครครับ
ขาดแต่เจครับ
บ้านนี้ขาดใครครับ
ครบ
บ้านนี้ขาดใคร
ขาดเจครับ
อยู่
อะไรขาดพี่ลำ
เออขาดพี่ลำ
โอเค
เอา ขาดเจเฮียนยืนหัวโดดอยู่ไม่ใคร
โทษไม่ได้มองไง
แค่พี่กลับ
ปรับมุมกล้องเห็น
เอ้ยกูอยาก
เดี๋ยวพี่กลับด้วยพี่จอบไปสัก
พี่กระหล่ำพี่แจ็คแล้วก็หุ่นครับ จริงๆจริงๆมึงเข้าเมืองมากูขอเลยเรื่องหนึ่งเว้ยกูขอเลยเรื่องการยืนเหม่ออยู่แลนด์อะ คือมันถามว่ามันเหม่อได้ไหมบางทีมันก็ได้เว้ยแต่บางทีมึงเหม่อกันเล่นกันเหม่อหมดอะ ที่บางทีเพื่อนเข้ามาแม่งไม่รู้จะทำอะไรแม่งก็เข้ามาเหม่อตามอะ มันกลายเป็นว่ามึงไม่มีแบบ ไม่มี community ไม่มีแบบการสนทนาต่อกันเลยอะ กูเข้าไปกูไปเรียกใครแม่งก็ไม่ตอบ ขอเลยเรื่องเนี้ยไอ้เชี่ยคือถ้ามึงจะไม่อยู่มึงแค่ออกประเทศไปเว้ย เท่านั้นเองมันไม่น่ายากหรอกมั้งเรื่องเนี้ย แม่งยืนเหม่อกูนึกว่าปล่อยบอท เข้าใจไหมนะ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
พวกที่ยืนเหม่อบ่อยๆอ่ะน่าจะรู้ตัวนะ อย่าให้เห็นอีกนะเว้ย เรียกต้องตอบนะ
ที่กูโพเมืองเนี่ย
เรียกต้องตอบนะเวลามึงเหม่อเวลาอะไรมึงเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้เยอะกว่านั้นอีกอ่ะ ไปแยกย้ายเลย
ใครจะเหม่อไปหาเดอร์เลย
เอา